สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันนะคะ ทุกคนวันนี้จันพาทุกคนออกมานอกสถานที่นอกสถานที่ก็คือแบบไกลออกจากบ้านมานิดนึงห่างจากบ้านจันประมาณ 30 กิโลนะคะทุกคนจันจะพาทุกคนมาปั่นจักรยานแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆเมืองวิวตามหมู่บ้านของที่นี่นะคะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆต่างจังหวัดบ้านเราประมาณนี้ค่ะทุกคนมันไม่ใช่ในเมืองมันก็จะแบบบรรยากาศประมาณแบบลูกทุ่งนิดนึงเนาะก็เขาก็จะทำเขาเรียกอะไรทำสวนทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจันพาทุกคนไปชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานคันของจันนะคะทุกคนส่วนอันนี้ของแฟนจันส่วนอันนี้ก็จะเป็นเสบียงค่ะทุกคนน้ำอาหารเครื่องดื่มผลไม้พร้อมค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆไหมคะทุกคนก็คือระหว่างทางเราก็อาจจะพักแล้วก็กินข้าวกินอะไรกันแล้วก็ปั่นต่อระยะทางวันนี้ประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นรถจักรยานใช้แบตเตอรี่นะคะทุกคน e-bike ค่ะทุกคน <laughs> มันก็เลยอาจจะ เหมือนฟังดูเหมือนจะไกลนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าปั่นจริงๆแล้วก็ชิลๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันนะคะทุกคน มีหลายคู่ เขามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันค่ะ นู่นอีกคู่นึงอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคนนู่น ไกลๆ โอ้ยชุดเจ้าสาวสวยจังสีฟ้าเป็นสีที่ชอบเลยค่ะทุกคน Machen wir auch Schatz? Pre-wedding ฉันถามแฟนฉันว่า เรามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันบ้างไหม แฟนส่ายหัวเลยค่ะ โอ้ยสวยอ่ะเป็นโมเมนต์ที่ผู้หญิงหลายๆคน ใฝ่ฝันนะคะอ๋อ เดี๋ยวนี้ เราก็จะปั่นเข้าไปดูข้างในบรรยากาศกันนะคะทุกคน อันนี้จันคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่ง เพราะว่าดูจากสถานที่แล้วก็เก่าแก่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจันไม่ได้อ่านรายละเอียดแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรแฟนค่ะทุกคน ก็เลย คิดเอาเองว่ามัน ต้องมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อะไรมั่งอะค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็ดูเป็นโบสถ์เป็นสถานที่เก่าแก่ค่ะทุกคน แต่คือที่เนี่ยก็จะเป็นโบสถ์ที่คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนที่เขามา มาจัดงานแต่งงานมาจัดพิธีแต่งงานที่นี่อะค่ะทุกคน เพราะว่าจันเห็นคู่บ่าวสาวหลายคู่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่เยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้จันจะพาเข้ามาดูข้างในบรรยากาศนี้นะคะทุกคน สังเกตดูค่ะ ทั้งคนเดินมาแล้วก็ปั่นจักรยานมาก็เยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วข้างในอ่ะกว้างมากค่ะทุกคน สถานที่กว้างขวางกว้างใหญ่โตมากค่ะทุกคน แล้วข้างในก็จะมี แบบร้านอาหาร ร้าน ไอศกรีม กาแฟให้นั่งดื่มด้วยนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆ แล้วผู้คนอ่ะเขาก็นิยมออกมา ปั่นจักรยานเดินเล่นพักผ่อนนะคะทุกคน แล้วก็นั่งดื่ม นั่ง ทานไอศกรีมชิลๆกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆของข้างในนี้นะคะทุกคน คือ จันชอบมันสวยงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วกว้างใหญ่ดีมากค่ะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจันพาเดินวนดูรอบๆนะคะทุกคน รอบๆวงเวียนตรงนี้ค่ะ ดอกไม้ก็สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นโบสถ์เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าคนละโบสถ์กับคน เมื่อกี้นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่เหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีป้ายข้างหน้าก็คือห้ามเข้าไปถึงตัวโบสถ์อะค่ะทุกคน แล้วก็อยู่ได้แค่ตรงข้างนอกถึงตรงสะพานข้างในตรงนู้นนะคะทุกคน ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วข้างในก็บรรยากาศก็ คนเข้ามาเยี่ยมชมเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีร้านขายพวกอาหารด้วยนะคะทุกคน มีร้านขายพวกขนมปัง พวกน้ำ พวกเครื่องดื่มด้วยค่ะทุกคนข้างในนะคะ สำหรับจันจันว่าบ้านที่เนี่ยเขาสวยมากเลยนะคะทุกคนจันน่ะชอบบ้านที่เป็นอิฐสีแดงๆแบบนี้ด้วยค่ะจันว่ามันเรียบๆแต่ว่ามันสวยค่ะทุกคนจันชอบจันคิดว่าถ้าปลูกบ้านที่เมืองไทยจันว่าจะปลูกแบบว่าไม่ต้องฉาบเลยค่ะคือแบบว่าปูนแดงๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าปูนที่เมือง อิฐ เขาเรียกอิฐสีแดงๆอ่ะที่เมืองไทยเราอะค่ะทุกคนมันไม่ได้เหมือนที่นี่เนาะแต่ที่เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นสีไม่ได้ สีส้ม แบบว่าสีส้มอิฐแดงแบบบ้านเราขนาดนั้นนะคะทุกคนมันจะสีแบบต่างกันค่ะทุกคนแต่ว่าจันว่ามันสวยอ่ะ แล้วมันดูแบบ ดู แล้วแต่คนชอบมั้งคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นจันอะจันชอบนะคะบ้านที่แบบว่าเป็นอิฐสีแดงๆค่ะทุกคน อันนี้สองฝั่งก็จะเป็นป่าข้าวโพดค่ะทุกคนป่าข้าวโพดนี่ก็เห็นไหมคะทุกคนบ้านสีอิฐแดงๆแบบนี้ค่ะที่จันชอบ <laughs> ลมแรงมากค่ะทุกคน เวลาปั่นจักรยานบางทีมันโต้ลมเนาะลมมันก็แรงค่ะทุกคนจันก็เลย พูดเสียงแบบว่าดังสุดของจันแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดังขนาดนั้นเพราะว่าจันไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะคะทุกคน อันนี้ทุ่งข้าวค่ะทุกคน แต่ข้าวที่นี่ก็เหมือนที่เมืองไทยนะคะทุกคนมันก็มีหลายแบบเนาะเหมือนบ้านเราก็มีข้าวหอมมะลิข้าวนู่นข้าวแบบว่าสายพันธุ์ต่างๆเนาะแต่อันนี้จันก็ไม่รู้ว่าคือของสายพันธุ์ไหน <laughs> แค่รู้ว่าเป็นข้าวค่ะทุกคน ตอนนี้ เริ่มจะหิวน้ำแล้วเริ่มจะหิวแล้วค่ะทุกคน กำลังมองหา ที่พัก กินข้าวกินน้ำกันก่อนค่ะทุกคน แต่ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นข้าว ถ้าจันจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นข้าวโอ๊ตหรือไงเนี่ยค่ะทุกคนที่เขาเอามาไว้ทำ ขนมปังทำเป็นแป้งนะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นทุ่งข้าวยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นทุ่ง ป่ารับนะคะ เป็น ฝักเขาเอาไปทำ น้ำมันค่ะทุกคน ทำน้ำมันพืช ถ้าตอนที่มันออกดอกใหม่ๆสวยมากเลยค่ะทุกคน มันจะสีเหลืองทั่วท้องทุ่งนี่เลยค่ะ แต่อันนี้มันเป็นฝักแล้วค่ะทุกคน ต้นเชอร์รี่ค่ะทุกคน ดกมากเลย แล้วเจอที่พักกินข้าวแล้ว พักกินข้าวกันก่อนค่ะทุกคน บรรยากาศข้างใน มานั่งพักค่ะทุกคน อันนี้ตามทางเขาก็จะมีแบบว่าที่พักผ่อนนะคะ เราก็จะมานั่งกินข้าวกัน ตรงนี้
Schatzi, wenn du so gehst.
เหมือนศาลาริมทางเลยค่ะทุกคน <laughs> พักกินข้าวกันทุกคน So, was hast du für lecker essen?
Schieb Charlie, ne, hat meine Frau gemacht, ne?
<laughs> Mehr nicht?
Ne, hier. Meine Frau hat Labo gegessen und ich krieg hier.
Ja, ja. ก็บอกว่าจะน่ะกินลาบหมูไปหมดก่อนแล้วส่วนของเขาเหลือแต่ขนมปัง <laughs> จันกินข้าวไปก่อนเขาแล้วค่ะทุกคน Aber ich habe auch so Mais so. แล้วมีสตรอเบอรี่เอามาจากสวนด้วยค่ะทุกคน นี่ สตรอเบอรี่เอามาจากสวน มีหมูค่ะทุกคน หมูทอด มีไส้กรอก มีไข่ต้ม แล้วก็มีข้าวโพด ของกิน เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ค่ะทุกคนหลังจากรับประทานอาหารอิ่มพักผ่อนหายเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ปั่นจักรยานต่อกันค่ะ ปั่นจักรยานกลับไปที่รถนะคะทุกคน สุดท้ายนี้จันก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะสร้างความสนุกเพลิดเพลินให้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ จันขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จันแล้วก็แฟนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน